ไอายลาชบอลอยลาเป็นอะไรคะอาย่าขี้แหนขี้แงอายาขี้แงขีแงไหมขี้แงเลยไม่ขี้แงหรอกอายล่าเด็กดีอายาเด็กดีใช่ไหมคะอายลาเด็กดีดีกันดีกันกันเราเอะาวดิก

ยืดหักจะวาบน้ำก่อนโนยืก่อนยูก่อนยก่อนยไม่ก่อนยก่อนยก่อนยืก่อนยืก่อนใครต้องอาบน้ำก่อนไอล่าเราเจียวกบโกเกว้าไอล่าใครต้องอาบน้ำก่อนคะเราเจวกบปันโกเกไอล่าไอล่าใครต้องอาบน้ำก่อนยกมือขึ้น ไอ้ล่าใครต้องอาบน้ำก่อนยกมือขึ้นอใครต้องอาบน้ำก่อน <laughs>